Beer Foodie Channel ครับ วันนี้เราพาจั่วอาหารภูฐานร้านแรกและหนึ่งเดียวในเมืองไทยอยู่ พาหุรัดข้างคลองโอ่งอ่างอันสุดแสนจะสวยงาม บรรยากาศโรแมนติกนะฮะ ดูยิ่งมาตอนเย็นๆค่ำคืนนะฮะ สว่างไสวนะเหมือนคลอง
เขาทำพิธีตอน
ที่เกาหลีเลยคลองเกชอน แต่คลองนั้นลงไปเดินได้นะ คลองนี้ลงไปไม่ได้นะฮะ
แห่ขบวนก็ประมาณสี่โมง
เดี๋ยว เชื้อรากินขานะฮะ บริเวณนี้เขาก็มี ร้านเยอะแยะเนาะ มีร้านอินเดีย อาหารไทยก็มี นอกจากนี้ บริเวณนี้เขามี จิตรกรรมฝาผนังโหยาวตลอดแนวเลย เล่าถึงประวัติความเป็นมาของกรุงเทพ
ตรงบริเวณคุ้งแม่น้ำเนี่ย ตรงฝั่งธนเนี่ยตั้งแต่ศรีราชไปเนี่ยไปถึงนะฮะที่หอประชุมกองทัพเรือครับ มันเป็นโค้งครับ ลงไปถึงวัดอรุณนะครับ เมื่อก่อนมีเกาะอยู่หน้าวัดอรุณมีภาพถ่ายมีต้นอินทผลัมมีศาลาอ้าวหายครับ กระแสน้ำมันกัดเซาะ
นอกจากจะได้ความบรรยากาศสนุกสนานแล้วเนี่ย ได้ความรู้ด้วยนะ นึกภาพออกเลยว่า กรุงเทพในสมัยสัก ร้อยปีก่อนเนี่ยเป็นยังไง พูดถึงอาหารยังไม่พูดเลยพูดถึงแม่งแต่คลองเนี่ย ร้าน Little Bhutan อันนี้เราเคยลงเพจแล้วสักประมาณสักสามปีที่แล้ว เมื่อก่อนนี้ร้านเล็กนิดเดียวเลย เดี๋ยวนี้เขา ทำเป็นสองคูหาแล้วใหญ่โตบรรยากาศดีนะตรงนี้ อาหารภูฐานเนี่ย พูดไปก็นึกไม่ออกว่าคืออะไรใช่ไหมพี่ไม่ต้องพยักหน้าก็ได้คนเห็นพี่ <laughs> ตากล้องพยักหน้าแล้วเราจะรู้เรื่องไหม ถ้าพี่จะมีส่วนร่วมพี่ก็เอาไมค์ไปด้วย พี่จะได้พูดด้วย แบบซุโก้ยเจแปนนะเคยดูป่ะ
มันก็คิดตั้งหลายอย่าง
อาหารภูฐานเนี่ยเขาจะมีความคล้ายๆอาหารทิเบตเนปาลเป็นภูเขานะประเทศก็จะมีแบบพวก เนื้อหมู เนื้อไก่แล้วก็ชีส ที่เด็ดเลยก็คือพริกแห้ง เรียกว่าทุกครัวเรือนเลยเขาจะมีการตากพริกแห้งไว้บนหลังคาบ้านหน้าบ้านอะไรเงี้ยเอาไปทำกิน เนาะอากาศมันหนาวเนาะก็ต้องมีของแห้งเอาไว้ทำตอนช่วงหน้าหนาว เมนูที่ทำจากพริกแห้งเนี่ยพื้นฐานของอาหารภูฐานเลยพริกแห้งแล้วผัดกับชีสผัดกับหมู ผัดกับเห็ดผัดกับไก่ถ้าอาหารเกาหลีเนี่ยอยู่กับโคจูจังฉันไรอาหารภูฐานก็อยู่กับพริกแห้งฉันนั้น นั่นว่าสั้นเรารู้มาจากเจ้าของร้านนั่งคุยกันนานเลยคราวที่แล้วนะเอาเหล้าขาวให้กินด้วยเหล้าขาวภูฐาน บอกว่าเชฟที่เนี่ยเขาเป็น trekking chef ที่เนปาลขนพริกขนชีสมาจากภูฐานเลย เมนูคลาสสิกเอมมาดาชิ นี่ best seller เห็นไหม พริก ผัดชีส แล้วก็มีโมโม่เกี๊ยวแบบสไตล์แถบนี้แหละ ก็จะมีทั้งนึ่งทั้งทอดนะแล้วแต่ชอบเขาจะเสิร์ฟมากับ ซอสน้ำจิ้มเป็นเป็นคล้ายๆน้ำพริกเรียกว่า เรียกว่าเอสเซ นอกจากนี้เขามีนี่ด้วยนะ butter tea ชาใส่ชานมใส่เนยใส่เกลือ อ่ะอาหารมาครบแล้วจ้ะ อย่างแรกเลย กินสลัดก่อนอย่างแรกนะจ๊ะ นี่นะฮะฮอเกสลัด สลัดแตงกวาใส่ชีสเห็นป่ะ เม็ดเม็ดเนี่ย ชีสเม็ดเล็กๆ แล้วก็ใส่มะนาว ใส่พริกไทยเสฉวน ก็จะมีความ floral เนี่ยจะมีกลิ่นดอกไม้ พริกไทยเสฉวนเนี่ย ภาษาจีนเรียกฮวาเจียว ฮวาเจียวก็แปลว่าพริกไทยดอกไม้นั่นแหละ เพราะว่ามันกลิ่นเหมือนดอกไม้นะไอ้ที่ใส่ในหม่าล่านั่นแหละ อืมอืมตบมือ รู้สึกเหมือนอยู่ในสวนดอกไม้ที่ยูนนานเลยฮะ
สวนดอกไม้ที่ยูนนาน
แตงกวาเนี้ยเขาก็เอาไส้เอาอะไรออก มีแต่ตัวเนื้อมันเนาะ มันก็ไม่ มันก็ไม่แฉะเป็นน้ำก็กรอบกรอบกรุบกรุบมีความมันๆจากชีสนิดนึง แล้วก็เผ็ด ยิบยิบนิดนึง เปรี้ยวนิดนึง กลางๆ คือเป็นรสรสเบาๆ ไม่ได้หนักไปทางใดทางหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้สดชื่นมาก ไม่ได้แบบไม่ได้เปรี้ยวนำ กินตัดกับพวกอาหารอย่างอื่นที่เราจะกินต่อไปนี้ได้ เพราะว่าอย่างอื่นค่อนข้างจะมัน อย่างที่สอง เอมมาดาชิ พริกแห้งผัดชีส อืมกลิ่นชีสนัวๆ ผัดกับหอมใหญ่เลยอืมอืมโอ้ <coughs> พริกเนี่ย ถือว่าเผ็ดเลย เผ็ดเลยอ่ะเนี่ยกินไปแล้วเริ่มเผ็ดขึ้นเรื่อยๆแล้วแบบพอกินกับชีสปุ๊บ ชีสมันก็ช่วยเบาความเผ็ดให้ได้นิดนึงนะแต่ก็เผ็ดอยู่ดี ความจริงอันนี้ควรจะกินกับข้าวกินเปล่าๆนี่เผ็ดนะเนี่ยเมนูประจำชาติอร่อย ใครชอบเผ็ด แนะนำให้ลองเลยใครชอบพริกชอบชีสนะเออเผ็ดว่ะ chilli chicken ไก่ผัดพริก อันนี้น่าจะมีความแบบเปรี้ยวหวานเสฉวนนะอิทธิพลอาหารจีน ผัดกับมะเขือเทศ ผัดกับหอมใหญ่นะ แล้วก็ต้นหอมอืมใช่เลยกลิ่นกลิ่นเปรี้ยวหวานเลย ซอสพริก ซอสมะเขือเทศอืมอืมคล้ายๆผัดเปรี้ยวหวานแหละแต่ว่ามันจะเผ็ดนำมันจะออกรสเผ็ดมากกว่า เต็มสิบเนี่ย เผ็ดสักประมาณหกเปรี้ยวหวานเนี่ยสี่อันนี้กินได้เพลินๆนะ แต่ว่า ไก่แห้งเหมือนเดิมเลย ไม่เหนียวเท่าเดิมแต่ว่าแห้งอยู่ ค่อนข้างจะแห้งอยู่ อาจจะต้องรีบๆกินหน่อยถ้ามันเย็นแล้วเดี๋ยวไม่อร่อย อย่างสุดท้ายจ้ะโมโม่นี่เราสั่งไส้หมูมา และจะมีสองแบบนะนึ่งกับทอดเลือกได้ตามชอบเลย เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มเขาเรียกว่าเอเซ เนี่ยเป็นซอสเป็นน้ำพริกประมาณอารมณ์ประมาณน้ำพริกเอาไว้จิ้ม กินกับข้าวก็ได้ มาชิมเลยชิมเลย จี๊บจี๊บจี๊บ อืม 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 ตัวเกี๊ยวเนี่ย ไส้ฉ่ำหอมแบบฉ่ำๆเลยอะน้ำในผักอะมันออกมาพร้อมกับ เนื้อหมู อ่าแล้วก็เนื้อหมูแน่น ไส้แบบแน่นๆเลย หอม มีเนื้อหมูไส้ข้างในก็รสชาติเข้มข้น กินกับซอส ซอสเนี่ยเป็นพริกเป็นกระเทียมเป็นต้นหอม นำ เผ็ดนำแล้วก็มีเค็มนิดๆแล้วก็อาจจะมีเปรี้ยวนิดนึงมั้ง มันไม่ออกหวานอ่ะคือจะเทียบกับน้ำพริกไทยก็ไม่ได้บางอย่างมันหวานนะอันนี้มันไม่หวานกินกับ เกี๊ยวเนี่ยเข้ากัน ความฉ่ำของหมูรสเข้มข้นของเนื้อหมูพอมากินกับ ไอ้รสจัดจ้านของซอสเนี่ยมันตัดกันพอดีเข้าฮะอร่อย กินกันเกลี้ยงเลยฮะเหลืออยู่อย่างละนิดอย่างละหน่อยให้อะไรแล้วเผ็ดกินไม่ไหวแล้วพริกผัดชีสนี่ เผ็ดมากแต่ว่าพอมันเริ่มเย็นมันก็เผ็ดน้อยลงนะถ้าเกิด กินแล้วรู้สึกเผ็ดไปรอให้มันเย็นลงหน่อยก็ได้นะใครชอบกินรสจัดๆเนี่ยเหมาะ นะวันนี้ตากล้องเรานะฮะพี่ซันนี่ชอบบอกกินพริกแล้วยกนิ้วให้ฮะหลังกล้องครับชื่นชอบ ถ้าใครไม่กินพริกก็มีมันฝรั่ง กับเห็ดผัดชีส แล้วก็พวกแกงก็มีนะ แกงนี้จะคล้ายๆพวกแกงเนปาล เครื่องเทศจะเบาๆหน่อยกิน กินง่ายๆบางคนบอกรสชาติคล้ายๆแกงกะหรี่ญี่ปุ่นอันนี้ก็ ต้องลองดูฮะรับรองว่ามากินร้านนี้นี่จะได้เปิดประสบการณ์ใหม่นะไม่เหมือนใครแน่นอน จนกว่าเราจะเจอกันใหม่สบายดี